สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาสวนนงนุชกันนะคะนะคะนี่น้องคอปเตอร์ โอ้สวยมาก โอ้มีจุดถ่ายรูปด้วยค่ะน่ะ คอปเตอร์มาแล้ว เค้กถ่ายรูปหน่อย เค้ก
อันนี้ก็เสื้อใหม่
ข้างบนโอ้
ของเค้กสองร้อยกว่า
โอ้สวยอ่ะ คอปเตอร์นี่ตัวอะไรอ่ะ
หมูป่าไหม
หมูป่าไหมอ่ะเออ ตายลง
แม่ดูบนเนี่ย
นะ
นอน
โอ้กิ้งก่าตรงนู้นน่ะ
ลงมากันเร็วๆดิ
ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
นี่แน่
ว้าว
นี่แน่นี่แน่
<laughs> นู่นนู่นเค้กมีเขามีเขาด้วยตัวอะไรอ่ะ
ตัวด้วง
ตัวด้วงเหรอ
เจ้าแม่ตัวด้วง
ฮะ
เฮ้ยอย่าไปจับดิ
โอ้ฝั่งนู้นฝั่งข้างล่างเป็นมีแพนกวินนะแพนกวิน มาลาย
ไหน
อันนี้อะไรแมงทับเหรอ
มีฟลามิงโก้ด้วยหนูเห็น
ไหน อ๋ออยู่นู่นฝั่งนู่น นี่แพนกวินแพนกวิน โอ้เนี่ยแมงอะไรเนี่ยไม่รู้จักเลย โอ้ ไหนอยู่ตรงไหนอะ ใช่เหรอ
ก็เขาบอกว่าคุณอยู่ที่
อ๋อ
หนูจะตกหลุม
นี่ม้าลาย
สะพานเติม
ม้าลายอันนี้ตัวอะไรไหม
คานุกิปะ
คานุกิเหรอ
ไป ที่มีแต่คนว่าโดเรมอน
อ่า
ไป
ไปข้ามสะพานไปนี่นกฟลามิงโก้เห็นไหม
เออเมื่อก่อนหนูอยากดูมาก
เออเนี่ย
หนูกลัว
เห็นแล้วฝั่งนู้นจะเป็นไดโนเสาร์ อุ้ยเตอร์มีเสือด้วย โอ้ยเดินสะพานเตอร์ระวังนะ
แม่จับโซ่ไว้ด้วย
โอ้ย <laughs> เกิดอะไรขึ้น
มีปลา
สะพานอ่ะโอ้
มีปลาด้วยมีปลาด้วย
พ่อเขย่าอ่ะ
บัวแบบนี้มันยืนได้ใช่ไหมนะ
โอ้ใช่มีปลาด้วย
บัวแบบนี้มันยืนได้ใช่ไหมนะ
นี่ฟลามิงโก้เต็มเลย เจ้าตัวอะไรเนี่ย
ตัวใหญ่
โอ้ไดโนเสาร์อะตัวเบ้อเร่อเลย
ตัว ตัวโยมาตัว
ตอนเด็กมันไม่ค่อยนะตะคิงนะ เอาเจ้ามาดูไข่แล้วไข่ไข่ ว้าวไข่ไดโนเสาร์อะ
ต่อไป
เนี่ยเข้าไปดิ เอ๊ะพี่เค้กเข้าไปแล้ว มีไข่ไดโนเสาร์ด้วย
จะไม่ได้เป็นลูกแม่แล้วนะ
เป็นลูกไดโนเสาร์เหรอ ฮะสองคนเนี่ยเป็นลูกไดโนเสาร์เหรอ สายพันธุ์อะไรเนี่ย
ก็ถ่ายรูปฝั่งนู้น
โอ้ยเดินไม่ทั่วหรอกเยอะเนาะเฮงเนาะ เดินไม่หมดหรอกกว้างมากเลยอ่ะ ไม่ได้ขึ้นรถด้วย ขึ้นรถเราไม่ได้มาถ่ายแบบใกล้ๆชิดอย่างนี้ไง ถ้าเราขึ้นไปข้างบนก็จะอยู่แต่ข้างบนนะเห็นไหม ถ้าเดินข้างบนก็จะไม่ได้เห็น
แต่เดินข้างบนมันจะเย็นกว่า
ไม่ได้สัมผัสไข่ตรงนี้
ก็ไก่ก็
โอ้ไข่
ใครที่มาแล้วขึ้นไปข้างบนก็
ก็
ไม่ได้จับ
ไม่ได้จับ ถึงค่ะลูก คอปเตอร์จะขึ้นแล้ว เออโอ้เข้าอะชุดเลยอะโอ้ วนวนวนเลย
มันมีละออง
นะอ๋อมันโดนกัดอยู่อะ
โดนขวดหรือเปล่า
เออดูตัวเล็กขวนอะเลยเพราะว่าคอมันยาวเลยโอ้ยใครฟันหัว <laughs> โอ้จิ้ว ตอนนี้เราใกล้จะกลับบ้านแล้วค่ะมาถึง สวนดอกไม้ตรงนี้โหสวยมากมีมีมีลิงด้วยหนูตรงฝั่งนู้นสวย อันนี้ เราจะออกแล้วค่ะจะกลับบ้านแล้วค่ะ เหนื่อยได้ใจเลย <laughs> แต่ก็สนุก โอ้เดินไปแล้วนู่นค่ะแม่เดินตามไม่ทันเลย แต่คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กันให้กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย